ทุกคนรู้ไหมครับว่าธนาคารไทยเครดิตเป็นธนาคารที่มีผลประกอบการโตต่อเนื่องมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เลยนะครับและวันนี้ครับธนาคารไทยเครดิตเขากำลังจะ IPO เข้าตลาดหุ้นด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการ IPO ของธนาคารพาณิชย์ในรอบ สิบ ปีของบ้านเราเลยนะซึ่งในวันนี้ครับผมได้รับเชิญมาร่วมงาน IPO ด้วยนะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในงานกันครับและจะพาทุกคนไปทำความรู้จักธนาคารไทยเครดิตให้มากขึ้นกันครับ
ธนาคารไทยเครดิตถือว่าเป็นธนาคารพาณิชย์ที่มุ่งเน้นให้บริการสินเชื่อไมโครและนาโนไฟแนนซ์แก่ผู้ประกอบการรายย่อย และกลุ่มคนที่ทำการค้าขายแต่ยังไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบครับให้เขาสามารถนำเงินไปต่อยอดทางธุรกิจ และทำให้คุณภาพชีวิตทางการเงินของเขาดีขึ้นอย่างยั่งยืนได้ครับตามแนวคิดการทำธุรกิจของธนาคารที่เรียกว่า Everyone Matter หรือว่าทุกคนคือคนสำคัญครับความน่าสนใจในการทำธุรกิจของธนาคารไทยเครดิตมาจากโมเดลการทำธุรกิจที่เป็นเอกลักษณ์มากๆในอุตสาหกรรมธนาคารของบ้านเราครับ Business Model ของธนาคารไทยเครดิตนะครับคือเข้าถึงเงินทุนและให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการรายย่อย และลูกค้าที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้ครับและเขามีช่องทางการให้บริการที่เป็นเอกลักษณ์มากๆผ่านสาขาสินเชื่อเพื่อรายย่อย ห้าร้อย สาขาครับและสาขาเงินฝากอีก ยี่สิบเจ็ด สาขาครับธนาคารไทยเครดิตให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงอย่างรัดกุมเพื่อความมั่นคงทางการเงินครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับว่ากลุ่มลูกค้าหรือว่า target หลักๆของธนาคารไทยเครดิตเนี่ยคือกลุ่มลูกค้าที่เป็นนาโนแล้วก็ไมโครไฟแนนซ์ครับหรือว่าก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการเงินมาหมุนเวียนทำธุรกิจต้องการเงินมาทำการค้าขายครับซึ่งตัวเงินเนี่ยจะเป็นยอดที่ไม่สูงมากครับแต่พวกเขายังไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้ดังนั้นเขาจึงต้องหันไปพึ่งสินเชื่อนอกระบบแทนครับซึ่งวันนี้สินเชื่อนอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยสูงมากครับและการติดตามทวงถามเนี่ยก็ยังไม่เป็นธรรมอีกด้วยนะโดยธนาคารไทยเครดิตเห็นโอกาสและก็ช่องว่างทางธุรกิจตรงนี้ครับเขาจึงหันมาลุยธุรกิจใน segment นี้ครับและถ้าเกิดว่าเราลองดูจากขนาดตลาดของมูลค่าการกู้ยืมในระบบกับการกู้ยืมนอกระบบนะครับเราจะเห็นว่าในปัจจุบันครับถึงจะมีมูลค่าการกู้ยืมในระบบสูงถึง หกจุดเจ็ด ล้านล้านบาทครับแต่ว่าก็ยังมีช่องว่างมูลค่าของตลาดการกู้ยืมนอกระบบอยู่อีกถึง สองจุดสี่ ล้านล้านบาทครับนั่นหมายความว่าโอกาสในการเติบโตยังมีอยู่อีกเยอะเลยครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดู Product ของธนาคารไทยเครดิตกันบ้างนะครับเริ่มจากโครงสร้างพอร์ตสินเชื่อทั้งหมดของธนาคารไทยเครดิตกันนะครับสำหรับพอร์ตสินเชื่อหลักๆนะครับจะเป็นสินเชื่อไมโคร SME ถึง หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นสินเชื่อไมโครและนาโนไฟแนนซ์อีก สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะเป็นสินเชื่อบ้านแลกเงิน สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะเป็น Product อื่นๆอีก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับรวมมูลค่าพอร์ตสินเชื่อทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาทครับต่อไปครับเป็นโครงสร้างจำนวนสัญญาสินเชื่อนะครับสำหรับสินเชื่อไมโครและนาโนไฟแนนซ์ครับจะมีจำนวนสัญญาสินเชื่อสูงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับถึง หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สองแสนห้าหมื่นสามพั พันสองร้อยแปดสิบเก้า สัญญาเลยนะครับ มากกว่าครึ่งอีกนะ แล้วก็จะเป็นสินเชื่อไมโคร SME นะครับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ สัญญาครับ แล้วก็สินเชื่อบ้านแลกเงินอีก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มีจำนวน สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบสี่ สัญญาด้วยกันนะครับ คำถามต่อมาครับ คือการปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มลูกค้าไมโคร แล้วก็นาโน SME เนี่ยเป็นเรื่องที่เสี่ยงหรือเปล่าครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมของการให้บริการธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเนี่ย นี่อาจจะถือว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงไปสักหน่อยใช่ไหมครับ แต่ความน่าสนใจคือธนาคารไทยเครดิตครับเขามีโมเดลการทำธุรกิจที่ช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ลงไปได้เยอะเลยครับนั่นคือธนาคารครับยังคงใช้การ contact ติดต่อกับลูกค้าโดยตรง ลงภาคสนามจริงครับเพื่อประเมินความสามารถในการหารายได้ หรือการทำธุรกิจของลูกค้าจริงนะครับแล้วในวันนี้นะครับช่องทางการให้บริการของธนาคารไทยเครดิตครับสำหรับช่องทางออฟไลน์ครับจะมีสาขาเงินฝาก ยี่สิบเจ็ด สาขาครับและก็มีสาขาสินเชื่อเพื่อรายย่อยทั่วประเทศอยู่อีกถึง ห้าร้อย สาขาเลยครับในส่วนออนไลน์ก็มีนะครับ จะมีแอปพลิเคชัน Micropay e-Wallet ครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน Alpha ที่ให้บริการกับลูกค้าครับ ต่อมาเรามาดูผลประกอบการของธนาคารไทยเครดิตกันนะครับ ธนาคารไทยเครดิตเป็นธนาคารที่มีการเติบโตต่อเนื่องตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานี้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จากตัวเลข สอง ตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ อาร์ โอ อี นะครับ หรือว่าอัตราส่วนผลตอบแทนจากส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ จะเห็นว่า อาร์ โอ อี ของบริษัทมีการเติบโตต่อเนื่องทุกปีเลยนะครับและตัวที่สองครับก็คือกำไรสุทธิอันนี้แน่นอนเลยนะครับ บริษัทที่ดีต้องเป็นบริษัทที่สามารถทำกำไรสุทธิได้ทุกปีนะครับ จะเห็นว่ากำไรสุทธิของบริษัทไทยเครดิตนะครับก็มีการเติบโตต่อเนื่องทุกปีเช่นกัน และอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าวันนี้ธนาคารไทยเครดิตได้ทำการ IPO เข้าตลาดหุ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการ IPO ของธนาคารพาณิชย์ในรอบ สิบ ปีของบ้านเราเลยนะสำหรับวันซื้อขายวันแรกนะครับจะเริ่มให้ทำการซื้อขายกันวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยครับ โดยตัวย่อของหุ้นธนาคารไทยเครดิตนั่นก็คือ CREDIT นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของธนาคารไทยเครดิตจำกัดมหาชนครับที่ได้ทำการ IPO เข้าตลาดหุ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ รวมถึงคนที่สนใจในตัวธนาคารไทยเครดิตครับ สุดท้ายก็ต้องฝากกันไว้นะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับ นักลงทุนทุกคนนะครับจะต้องศึกษารายละเอียดข้อมูล และเงื่อนไขของสินค้าและผลิตภัณฑ์ทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ